อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะอันนี้ก็วันนี้นี่มาอัปเดตไอ้ ไอ้นาที่ผมไปตัดใบข้าวนะพี่น้อง อันนี้นี่ห้าวันแล้วพี่น้อง ห้าวันแล้ว อืม ที่ตัดไปอ่ะเนาะ ก็ข้าวก็ แทงยอดขึ้นมาก็ประมาณสัก หนึ่งไม้บรรทัดนะพี่น้อง ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดแล้วนี่ ก็น้ำก็เริ่มแห้งนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ขนาดไอ้ตอนที่ผมตัดนี่น้ำเยอะนะพี่น้อง น้ำเยอะนะ อันนี้นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนี่ นี่แหละเห็นบ่พี่น้อง ขนาดผมบอกว่าไอ้นามีน้ำค่อยตัดนี่มันยังแห้งนะพี่น้อง แต่พี่น้องก็คิดดูอ่ะคิดดูว่า ถ้านาไม่มีน้ำนะพี่น้อง มันก็คงจะ <laughs> คงสีคงสีบ่มีน้ำนั่นแหละคงสีแห้งกว่านี้อีก นี่ขนาดนามีน้ำมันยังเริ่มแห้งแล้วนี่ อืม ก็เหมือนที่ผมบอกอะพี่น้องตัดใบข้าวนี่พยายามพี่น้องพยายาม พยายามรอรอให้มันมีน้ำพี่น้องรอให้มันมีน้ำจริงๆก่อนค่อยตัดพี่น้อง ไอ้บางคนก็สิบอกว่าไอ้ถ้ามันดินมันพอชื้นๆแฉะๆนี่มันจะพอตัดได้ไหม กะถ้าดินชื้นๆแฉะๆนี่ ผมก็ บ่อยากบ่อยากบ่อยากแนะนำให้ตัดปานใดพี่น้อง เออรอดีกว่าอืม รอให้มันมีน้ำดีกว่าให้มันมีน้ำชัวร์ๆดีกว่าพี่น้อง เออให้มันมีน้ำชัวร์ๆก่อนค่อยตัด เออเพราะว่า ถ้าตัดไปปุ๊บถ้าน้ำมีน้ำนี่ถ้าน้ำมันไม่มานี่เรียบร้อยเลยนะพี่น้องเรียบร้อยเลยนะ พลาดคือพลาดเลยนะพี่น้อง อืมก็เหมือนเหมือนที่ผมบอกไอ้คลิปก่อนๆนะว่า เฮ็ดนานะอย่าอย่าวัดดวงพี่น้องคืออย่าเสี่ยงดีกว่า เพราะเราทำนานะพี่น้อง ปีละครั้งเองได้พี่น้อง ทำนาน่ะปีละครั้งเองพลาดแล้วคือพลาดเลยนะพี่น้อง บ่แม่นซื้อเลขเด้พี่น้อง ซื้อเลขนี่เดือนเดือนสองครั้งอืมวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก เดือนนี้พลาดเดือนหน้าเอาใหม่เออแบบนั้นนะมันได้พี่น้องซื้อเลข แต่เราทำนานี่พี่น้อง ปีละครั้งเนี่ยพี่น้อง คือเราเราต้องต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ถ้าพลาดนี่คือ <coughs> ปีหน้าเลยนะพี่น้อง แล้วปีหน้าเราก็ไม่รู้ว่าฝนฟ้าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะพี่น้อง ก็คือผมก็เลยบอกว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าพี่น้อง คือถ้านาไม่มีน้ำนี่อย่าตัด อย่าตัดดีกว่าไม่ตัดดีกว่าพี่น้อง คือรอให้มันชัวร์ที่สุดนะพี่น้อง รอให้มันชัวร์ที่สุดให้มันมีน้ำชัวร์ๆแล้วนะค่อยตัดพี่น้อง หว่านปุ๋ยเสร็จตัดกำจัดวัชพืชทีเดียวแบบนั้นมันจะชัวร์กว่าพี่น้อง อืมอย่าไปเสี่ยง อืม อย่าไปเสี่ยงมันบ่แม่นซื้อเลขซื้อหวยเล่นไฮโล <laughs> เออทำนาปีละครั้งอะเนาะ เออทำนาปีละครั้งนี่เราต้องเอาให้มันแม่นเอาให้มันชัวร์ๆอืม กะประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้ ผ่านไปห้าวัน อืมก็ผมว่า โอเคนะเป็นเป็นที่น่าพอใจนะผลงานนะตัดไอ้ ตัดข้าวไอ้นาไอ้มีน้ำนะพี่น้องผลงานก็จะออกมาประมาณนี้ อืม เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะพี่น้องอืมว่ามันเป็นแนวใด อันนี้นี่เป็นข้าวเหนียวนะพี่น้องข้าวเหนียวกขหกพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ อืม อ่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวจะมาพูดสาระดีๆ อะไรให้ฟังอีกคลิปหน้าก็ เออคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง